เจ็ดสิทธิประโยชน์เนี่ยครับใครบ้างอะครับที่จะอยู่ในประกันสังคมนี้ได้ แล้วก็เงื่อนไขมีอะไรบ้างอะครับ
อืม ค่ะ ก็เราบอกว่าใน กฎหมายนะคะเขียนไว้ว่า นายจ้างที่มีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคนนะคะตั้งแต่หนึ่งคนเลย เมื่อมีลูกจ้างเข้ามาแล้วคุณจะต้องมีหน้าที่นำส่งเงินเราเรียกว่าเงินสมทบในส่วนของตัวเองและในส่วนของลูกจ้างถ้าเป็น ในสถานการณ์ปกติ นะคะต้องจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง แต่ทั้งนี้ค่าจ้างเราอยู่ในเพดานสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะในปัจจุบันส่วนมากแล้วก็คือได้ค่าจ้างระดับนี้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเพราะฉะนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะในส่วนของนายจ้างจ่ายเท่าไหร่ลูกจ้างก็จ่าย คือสมทบทั้งคู่นะคะและรัฐบาลก็ร่วมจ่าย อายุของการแรกเข้าของผู้ประกันตนคือ สิบห้าถึงหกสิบ ปีเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นลูกจ้างแต่เริ่มต้นแล้วก็จะจ่ายเงินกับประกันสังคมก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ ในส่วนของประกันสังคมอยากให้ดูมุมลึกอีกนิดนึงนะคะเราบอกเรามีเจ็ดสิทธิประโยชน์ใช่ไหมคะในเจ็ดสิทธิประโยชน์จะเป็นเงินออมอยู่หนึ่งสิทธิประโยชน์ก็คือชราภาพ ใน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเป็นหกสิทธิประโยชน์ อยู่ สามเปอร์เซ็นต์ เออเท่ากับอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเงินออม สามเปอร์เซ็นต์ ใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นหกสิทธิประโยชน์ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นเงินออมในเรื่องของชราภาพ สามเปอร์เซ็นต์ นี่คือฝั่งลูกจ้างเพราะฝั่งนายจ้างก็เช่นเดียวกันนายจ้างจ่ายอย่างเดียวนะคะแต่มาแบ่งเหมือนกันเลย สองเปอร์เซ็นต์ มาลงถังหกสิทธิประโยชน์หนึ่งสิทธิประโยชน์ก็ไปจ่ายอีก สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่ากติกาของการจ่ายในระบบประกันสังคมจะไม่มีอยู่ในบริษัทประกันภัยทั้งหมดเลยคืออะไรคะคือคุณจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่พูดถึงลูกจ้างนะคะคุณจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คุณมีเงินออม หกเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆเดือนค่ะ กติกานี้ไม่ไม่ทราบว่าน้องๆอาจจะเคยฉุกคิดไหมแต่หรือถ้าไม่คิดไม่เคยรู้ไม่เคยทราบก็อยากบอกให้รู้ว่า กำไรเห็นเห็นตั้งแต่เดือนแรกที่จ่ายนี่คือยังไม่ได้ใช้สิทธิ์อะไรนะคะแต่จ่ายห้าได้หกจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆออมไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะทีนี้ถามว่าสิทธิประโยชน์แต่ละตัวมีอะไรบ้างเรามีเจ็ดสิทธิประโยชน์ใช่ไหมคะตัวแรกก็คือเจ็บป่วยเราบอกว่าถ้าผู้ประกันตนที่ใช้สิทธิเจ็บป่วยเรามีเงื่อนเวลาค่ะต้องเป็นสมาชิกกับเราอย่างน้อยสามเดือน สามเดือนก็คือเดือนที่สี่เริ่มเริ่มใช้สิทธิเจ็บป่วยได้แล้วเราบอกว่าเราจะให้โรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์ไปโรงพยาบาลหนึ่งให้เลือกนะคะให้ใช้ให้เลือกไปเลยเลือกโรงพยาบาลไหนที่ที่ทั้งเอกชนและรัฐบาลที่อยู่ในระบบประกันสังคมเลือกไปเลยและเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการเจ็บป่วยขึ้นมาสามารถเข้ารับการรักษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องฉุกเฉินหรือไม่ฉุกเฉินก็ตามนะขอให้มีการเจ็บป่วยเดินเข้าไปรักษาจะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเลยจนกว่าจะหายทีนี้เราก็คิดว่าคนเราก็คงไม่ใช่เจ็บป่วยแล้วก็สามารถเข้าโรงพยาบาลตามบัตรได้ได้โดยปกติตลอด เพราะอะไรคะ เพราะเราอาจจะมีการท่องเที่ยวเราอาจจะทำธุระใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรามีบัตรรับรองสิทธิ์โรงพยาบาลอยู่ในกรุงเทพ แต่จะต้องไปทำธุระปะปังส่วนตัวที่เชียงใหม่ สมมติแล้วไปเกิดเหตุขึ้นในเชียงใหม่ ประกันสังคมบอกเลยว่าสามารถเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลไหนก็ได้ ไม่ว่ารัฐหรือเอกชน แต่ประกันสังคมจะขอดูแลอยู่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือประมาณ สาม วันทำการ ถ้า สาม วันทำการไปเจอวันหยุดก็ขยายอีกนะคะ เพราะเราไม่นับไม่นับ ชั่วโมงของวันหยุดแต่เราแถมให้ไป อย่างช่วงสงกรานต์โอ้สงกรานต์ปีนี้ไม่มีนะคะ <laughs> สงกรานต์ที่จะถึงเขาให้ทบทบไปเดือนกันยาใช่ไหมเนี่ยพอสมมติไปเกิดเหตุในช่วงที่มีวันหยุด ตรงนั้นไม่นับชั่วโมงนะคะ อาจจะได้ ห้า วัน เจ็ด วันเลยก็ได้ นั่นคือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ตรงนี้คือเป็นส่วนที่ฟรีให้ว่าอาจจะไปเกิดเหตุอะไรก็ได้ที่อื่น และ ถ้าเรารู้ศึกษาให้ดีก็คือถ้าเราจะต้องรักษาเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง โรงพยาบาลที่รักษาก็จะดีลกับโรงพยาบาลตามบัตรและส่งตัวกลับมา ก็จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายส่วนต่างเลยนะคะ ตรงนี้ก็คืออันหนึ่งที่ประโยชน์ในเรื่องของเจ็บป่วย นอกจากค่ารักษาพยาบาลแล้วจะมีเงินทดแทนขาดรายได้ให้ ก็คือเมื่อไหร่ที่หยุดงานและลูกจ้างไม่ได้รับเงินค่าจ้างกับนายจ้างนะคะ แต่ สามสิบ วันแรกประกันสังคมจะไม่จ่าย เพราะว่าต้องไปใช้สิทธิตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานก่อนนะคะ นี่คือกรณีเจ็บป่วย ซึ่งในเจ็บป่วยเงินขาดรายได้เราใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ก็คือค่าจ้างที่มีเพดานสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเอง ไม่ใช่ค่าจ้างจริงของเราที่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ เพดานตรงนี้ก็ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้แก้ไข แต่ก็ยังเป็นเงินยังเป็นยังมีอยู่ในข้อกฎหมายอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะได้คือค่ารักษาพยาบาลเงินทดแทนการขาดรายได้ ซึ่งครั้งละไม่เกิน เก้าสิบ วัน ปีละไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แต่ถ้าเป็นโรคเรื้อรังนี้ได้ถึงทั้งปีเลยนะคะ คือ สามร้อยหกสิบห้า วัน นี่คือเจ็บป่วยอันแรกก็เยอะแล้วเนาะ <laughs> อันที่
ใช่ครับ
<laughs> อันที่สอง อันที่สอง
ฟังแล้วแบบโหเยอะจนแบบโหทำไมมันเยอะงี้
ค่ะ
บางคนอาจจะแบบไม่เคยไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามันมีสิทธิประโยชน์ขนาดนี้ก่อนเลย
ค่ะ จริงๆแล้วอยากจะบอกแทรกเข้าไปอีกนะคะว่าในกรณีของเจ็บป่วย คือเจ็บป่วยนี่จริงๆแล้วถ้าได้ใช้สิทธิ์ก็จะคุ้ม คือไม่ได้ใช้สิทธิ์ดีแล้ว
แต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช้สิทธิ์ดีกว่าเนาะ
อ่าดีแล้วแต่พอใช้สิทธิ์ก็จะเห็นว่าในลึกในส่วนของกรณีเจ็บป่วยเราให้ครอบคลุมเยอะเช่น สมมติว่าเกิดโรคที่ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงเช่นโรคมะเร็ง นะคะโรคไตวายโรคผ่าตัดหัวใจต้องผ่าตัดบอลลูนอะไรพวกนี้เป็นแสนเป็นล้านพวกนี้นะคะเป็นเป็นโรคที่ค่าใช้จ่ายสูงสำนักงานประกันสังคมคิดคิดว่าโรคนี้เราจ่ายเพิ่มค่ะจ่ายเพิ่มจากเหมาหัวที่เราให้โรงพยาบาลตามบัตรเพราะไม่ต้องห่วงนะเขาเป็นโรคร้ายที่โอ้โหต้องเยอะ แล้วแล้วแล้วอย่างเนี้ยจะต้องวงเงินเราประกันสังคม cover ไหมประกันสังคมบอกเมื่อเข้าโรงพยาบาลตามบัตรฟรีหมดถ้าโรงพยาบาลตามบัตรรักษาไม่ได้ต้องส่งต่อในซุปเปอร์ที่สูงกว่าเราเรามีระบบตรงนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่างบางคนที่ก็ตกใจเขาเขาตกใจว่าเฮ้ยเขาไปผ่าตัดเขาไปบอลลูนหัวใจนะเป็นล้านเลยนะประกันสังคมจ่ายไม่พอจ่ายค่ะนี่คือแทรกอยู่ข้างในที่ที่อยากจะให้เห็นนะคะว่าการเจ็บป่วยไม่มีใครรู้ไม่เลือกเพศเลือกวัยแต่พอเป็นขึ้นมาแล้วคนที่เป็นแล้วก็จะบอกว่าขอบคุณประกันสังคมนะคะถ้าไม่มีตรงเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะมีเงินเตรียมไว้พอหรือไม่ แล้วก็ต้องบ่อยกันเป็นสิทธิประโยชน์ที่ประกันสังคมขาดทุนตั้งแต่เริ่มแรกที่ถ้าพูดถึงเม็ดเงินที่จ่ายในแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมานะคะแต่เนื่องจากเราเป็นราชการเราจะเอารวมทั้งหมดถัวทั้งหมดในส่วนของสิทธิประโยชน์ตัวอื่นมันก็ก็จะไปกันได้แต่ถ้าในเรื่องของเจ็บป่วยอย่างเดียวด้วยความที่เราให้ฐานเยอะขนาดนี้ ตรงนี้จ่ายคุ้มค่ะนะคะต้องบอกได้เลย
อันนี้ก็คือในเรื่องของเจ็บป่วยถูกไหมครับอย่างเดียวยังมีอีกตั้งหกอย่าง
เจ็บป่วยอย่างเดียวค่ะ อ่าอีกตั้งหกอย่าง อ่าจะให้หมดไหมคะเนาะโอเค
ได้เลยครับ
กรณีคลอดบุตรกรณีคลอดบุตรต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วห้าเดือนนะคะห้าเดือนในสิบห้าเดือน เราบอกว่ากรณีคลอดบุตรก็เช่นเดียวกันค่ะเราไม่จำกัดจำนวนบุตรที่ที่ที่ ใช้สิทธิ์กับประกันสังคมนะคะสมัยก่อนเราเคยใช้ให้สิทธิ์ใช้สิทธิ์บุตรสองคนตอนหลังแล้วคุณจริงๆแล้วเราต้องการที่จะให้คนไทยเนาะ
มีประชากรมากขึ้นถูกไหมครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราอายุเยอะขึ้นเราจะไม่มีคนมาดูแลเรา
มีประชากรมากขึ้น ใช่ใช่ ถูกต้องค่ะตอนนี้ประชากรมันมันผิดปกติอยู่นะคะว่าในในในหนึ่งครัวเรือนเนี่ยจะมีแค่หนึ่งหรือไม่มีมันไม่มีถึงสองเลยเพราะฉะนั้นเราบอกว่าเราเปิดให้เลยนะที่จริงเราเปิดสองก็ยังก็ยังไม่ค่อยมีเราเปิดฟรีเลยว่าคุณสามารถที่ใช้สิทธิ์กรณีคลอดบุตรกับสำนักงานประกันสังคมได้นะคะไม่จำกัดเลยนะคะค่าคลอดก็หมื่นสาม นะคะตรงนี้ไปรักษาโทษค่ะไปคลอดที่ไหนก็ได้ไม่ดูใบเสร็จค่ะจะดูสูติบัตรอย่างเดียวว่ามีการใช้สิทธิ์นะคะนอกจากค่าคลอดบุตรแล้วที่เราหมายจ่ายหมื่นสามแล้วจะมีเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการเพื่อการคลอดบุตรตรงนี้เราก็ไม่ได้ดูค่ะว่าหยุดจริงหรือเปล่าเราให้เลยค่ะเพราะว่าเราต้องการที่จะให้ cover เขาในส่วนของการที่เขาใช้สิทธิ์ในกรณีคลอดคือมันต้องหยุดแหละแต่หยุดมากหยุดน้อยเราไม่ดูแต่เราในกฎหมายเราเขียนว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเก้าสิบวัน ไม่ดูใบรับรองแพทย์นะคะอย่างอย่างที่บอกดูใบเดียวค่ะสูติบัตร ว่ามีการคลอดบุตรจริงเป็นบุตรของของตัวเองหรือของคู่สมรสเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ชายใช้สิทธิ์นะคะเราจะได้สิทธิ์เดียวเพราะตัวเองไม่ได้ตั้งครรภ์ถูกไหมคะก็ได้สิทธิ์เงินค่าคลอดแต่ถ้าเป็นผู้หญิงใช้สิทธิ์ก็จะได้เงินค่าคลอดและเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรนี่คือสองเงินนะคะ
แปลว่าถ้าผมฟังอย่างนี้ครับคือถ้ามีการจดทะเบียนสมรสกัน
ค่ะ
คลอดบุตรมาหนึ่งคนเนี่ยครับใช้สิทธิ์ได้ทั้ง
ค่ะ ผู้หญิงและผู้ชาย
ผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยแต่ถ้าเกิดสมมุติหย่าอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแต่ อ่าคือใช้ผู้หญิงผู้ชายไม่ให้ใช้ซ้อนนะคะคนใดคนหนึ่งห้ามใช้สองเด็กคนหนึ่งการคลอดครั้งหนึ่งใครจะใช้สิทธิ์หลัก
อ๋อ
ก็ต้องเป็นแม่มันจะได้สองสองเงินใช่ไหมคะถ้าถ้าพ่อก็จะได้เงินค่าคลอดอย่างเดียวนี่นี่ใครใช้สิทธิ์ก็ได้แต่ต้องคนหนึ่งห้ามซ้ำทีนี้ถ้าแยกกันอยู่
อื ม อ๋อเอามา double กันอย่างนี้ไม่ได้ผมก็บอกว่าอย่างนี้สามีก็ใช้ภรรยาก็ใช้ไม่ได้
อ่าไม่ได้ ไม่ได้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 ค่ะ ทีนี้ถ้าแยกกันอยู่มันก็อยู่ที่ว่าใครเป็นคนรับผิดชอบดูแลเด็กใช่ไหมคะค่ะ อ่าอันหนึ่ง
ครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อการคลอดบุตรถูกไหมครับนอกจากเจ็บป่วยอ่าอีกห้าอันนะครับ
อ่า ค่ะการคลอดบุตร ค่ะ การคลอดบุตรไม่ต้องมีโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์นะคะพอใจไปคลอดที่ไหนไปได้เลยแต่เราเหมาจ่ายเป็นค่าคลอดกับเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรทีนี้สิทธิประโยชน์ตัวที่สามก็คือกรณี ทุพพลภาพคำว่าทุพพลภาพของสำนักงานประกันสังคมหมายถึงการสูญเสียสมรรถภาพการทำงานของร่างกายหรือจิตใจ ตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะตรงนี้เราเราเรารู้ว่าคนเรา อาจจะประสบข้อกรรม ซึ่งนอกจากเจ็บป่วยแล้วการเจ็บป่วยนั้นอาจจะทะลุขึ้นมาจนถึงกลายเป็นผู้ทุพพลภาพเกณฑ์ของเราก็คือ ถ้าแขนขาดก็เราก็ถือเป็นผู้ทุพพลภาพนะคะนอกจากคำว่าร่างกายเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วเนี่ย เราจะมีสอง สองนัยยะของทุพพลภาพถ้าทุพพลภาพไม่มาก นะคะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแต่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเราจะจ่ายให้ สิบห้า ปีหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ตรงนี้ถามว่าใครเป็นคนดูเกณฑ์เราจะมีคณะกรรมการการแพทย์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะเป็นคนดูเกณฑ์นี้อยู่และถ้าเราสูญเสียสมรรถภาพของร่างกายหรือจิตใจตั้งแต่ ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ย ให้ตลอดชีวิตไม่มีคำว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเหมือนกันแต่ตลอดชีวิตนี่คืออันหนึ่งที่อยากจะบอกว่าสำนักงานประกันสังคมคิดเสมอว่าคนคนหนึ่งตอนที่เป็นลูกจ้างเดินมา สามสิบสอง ครบแต่พอวันหนึ่งเขาเกิดอะไรขึ้นมาประกันสังคมในฐานะที่เป็นหน่วยงานรัฐจะต้องดูแลเขาเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับครอบครัวหรือเป็นภาระต่อประเทศเพราะฉะนั้นเราจะดูแลผู้ทุพพลภาพไปตลอดชีวิตถ้าทุพพลภาพถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และนอกจากค่าเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพแล้วเราจะให้เงินค่ารักษาพยาบาลค่ะซึ่งตรงนี้ ปกติแล้วผู้ประกันตนที่เป็นผู้ทุพพลภาพทำงานไม่ได้ถูกไหมคะจะต้องออกจากระบบไม่ใช่ลูกจ้างแล้วตรงนี้มันจะไม่มีโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์มาดูแล้วเพราะฉะนั้นประกันสังคมบอกว่าไปรักษาที่ไหนก็ได้โรงพยาบาลรัฐก็ได้โรงพยาบาลเอกชนก็ได้ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนเราจะมีวงเงินไว้ คนไข้นอกไม่เกิน สองพัน คนไข้ในไม่เกิน สี่พัน ต่อเดือนนะคะแล้วก็มีค่ารถให้ไม่เกินห้าร้อยบาทต่อเดือน ก็คือสมมติว่านั่งรถแท็กซี่นะครับเพื่อไปโรงพยาบาลหรือหรือเรียกรถโรงพยาบาลมารับมาส่งแต่เราเหมาไม่เกินครั้งของการใช้สิทธิ์คือห้าร้อยต่อเดือน ทีนี้ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลโรงพยาบาลรัฐบาลรัฐบาลในประกันสังคม ทำระบบเชื่อมต่อในการรักษาพยาบาลคือจะบอกว่าความต่างคือไม่ต้องออกเงินเองอะค่ะ เข้าไปแล้วระบบมันจะอัตโนอัตโนมัติในการตัดจ่ายมาที่สำนักงานประกันสังคมถ้าเข้านอนเป็นคนไข้ในนะคะแต่ถ้าเป็นคนไข้นอกเนี่ยคงต้องจ่ายเงินไปก่อนแล้วมาเบิกคืนกับประกันสังคม ทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้ารับการรักษาถ้ามีความรู้ก็คือคิดว่าอยากให้เข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลของรัฐถ้าเป็นคนไข้นอกได้ทั้งหมดจริงคนไข้ในก็ ไม่ต้องจ่ายเอง ระบบมันจะวิ่งมาตัดจ่ายให้กันเองนะคะนี่นี่คือกรณีทุพพลภาพค่ะ
อันนี้ก็คือสิทธิประโยชน์ที่สามถูกไหมครับอ่าที่สี่
ที่สาม อ่าที่อ่าที่สี่ต่อไปคือกรณีตายกรณีตายเงื่อนไขจะสั้นที่สุดคือเบี้ยก็คือต้องจ่ายมาแล้วหนึ่งเดือนในหกเดือนนะคะตรงเนี้ย เงินเราจะมีสองสิทธิประโยชน์ให้คือเงินค่าทำศพ กับเงินสงเคราะห์กรณีตาย เงินค่าทำศพเราเพิ่งปรับเพิ่มนะคะ ปรับเพิ่มมาเดือนมิถุนายนนี่เองจาก สี่หมื่น เป็น ห้าหมื่น แล้ว เราให้ ห้าหมื่น บาท เงินกรณีเงินค่าทำศพเราจะไม่ดูว่าคุณไปทำการฌาปนกิจศพ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แต่ขอให้มีหลักฐานว่าใครเป็นคนจัดการศพ ขอให้มีหลักฐาน สมมติถ้าไปที่วัดนะคะ เดี๋ยวนี้วัดเขาก็เก่งแล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็เรียนรู้จากการใช้บริการของประชาชนที่มาใช้นี่แหละ เขาเลยรู้ว่าถ้าถ้าบอกว่าไปใช้สิทธิกับประกันสังคมทางวัดก็จะมีแบบฟอร์มกรอกเรียบร้อย เพราะฉะนั้นขอให้เอาหลักฐานตรงนั้นนะมายื่นกับประกันสังคมนะคะ เราจะไม่ถามค่ะว่า คุณมีการจัดการศพค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เราจะให้เป็นยอดเหมาเลย ห้าหมื่น บาทนะคะ แล้วเงินสงเคราะห์กรณีตายเนี่ยเราจะให้โดยเราดูประวัติ ถ้าเป็นผู้ประกันตนที่ มีประวัติเป็นสมาชิกตั้งแต่ สามสิบหก เดือนขึ้นไป นะคะ สามสิบหก เดือนขึ้นไปแต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือน เราจะให้ สี่ เท่าของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หรือก็คือ สี่ เท่า สมมติค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน กับ สี่ สี่คูณ เจ็ดพันห้าร้อย อ่าคิดง่ายๆนะคะ แต่ถ้าผู้ประกันตนรายนั้นเป็นสมาชิกกับเรา หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนหรือ สิบ ปีขึ้นไป เราจะเอา สิบสอง เท่าของ เจ็ดพันห้าร้อย บาท มันก็จะเป็นเงินก้อนก้อนหนึ่งก็เหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรคะเงินให้กับทายาทในการดูแลในเรื่องเอ่อการจัดการจัดการศพนะคะ และมีเงินก้อนหนึ่งเพื่อให้ทายาทสำหรับเอาไปจุนเจือเมื่อเมื่อบุคคลนั้นซึ่งอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้ เสียชีวิตไปค่ะ ก็คือสองยอดนี้ค่ะ
อันนี้ก็คือสิทธิประโยชน์ที่สี่ถูกไหมครับ
กรณีสี่ค่ะ
สิทธิประโยชน์ที่ห้าครับพี่ก้อย
ตัวที่ห้าที่ห้าก็คือสงเคราะห์บุตร กรณีสงเคราะห์บุตรนี่มันจะสืบเนื่องจากกรณีคลอดบุตร ก็คือว่าเมื่อไหร่คุณมีการคลอดบุตรขึ้นมาคุณได้สิทธิ์อันแรกแล้วใช่ไหมคือคลอดบุตร ซึ่งมีสองเม็ดเงินที่บอกไปแล้วพอเป็นสงเคราะห์บุตรสงเคราะห์บุตรเงื่อนไขก็คือต้องจ่ายเบี้ยประกันมาแล้ว สิบสองในสามสิบหก เพราะฉะนั้นถ้าคุณตั้งแต่ที่คุณเป็นผู้ประกันตนมาจนกระทั่งมาคลอดลูกนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ประกันตนมาแล้วจ่ายเบี้ยเกิน สิบสอง เดือนแล้วคุณก็ได้สิทธิ์ทั้งสองกรณีอยู่แล้วนะคะ ได้ทั้งคลอดแล้วก็ได้สงเคราะห์บุตร แต่ถ้าใครเพิ่งมาใช้สิทธิประกันสังคมในเรื่องคลอดบุตร แต่ยังเงินสมทบไม่ถึง สิบสอง เดือนก็ต้องรอจ่ายเงินสมทบไปเรื่อยจนครบ สิบสอง เดือนเมื่อไหร่ ก็มายื่นใช้สิทธิกรณีสงเคราะห์บุตรได้ โดยเรามีเงื่อนไขว่าเราจะให้เด็กตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปี นะคะ เด็กคนหนึ่งก็จะได้บุตร เราจะให้คราวละไม่เกิน สาม คน นะคะ อายุตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปี เพราะฉะนั้นถ้ามีลูก มีลูกคราวเดียว สมมุติเนาะ แฝดสามก็ได้ทั้งสามคนนั่นแหละ แล้วก็จบกันในพร้อมๆกัน แต่ถ้ามีลูกมาอีก ตรงนี้เหมือนกันค่ะ ไม่ได้ล็อกค่ะ ว่าจะต้องใช้สิทธิ์ได้เท่านี้คนจบไม่ได้ล็อก ก็คล้ายๆคลอดบุตร เพียงแต่ว่ารอบนึงให้สิทธิ์สามคนเลย
แล้วเกิดแฝดสี่อย่างเงี้ยครับ
ตัดสิทธิ์เสียดายด้วยคนที่สี่หลุด เพราะเราให้คราวแล้วไม่เกินสามนะแฝดที่สี่น่าเสียดายคือเขาอายุครบเหมือนกับสามคน มันจะครบหกปีบริบูรณ์ก็โดนตัดไปแต่นี่คือเป็นเงินที่ต้องบอกก่อนนะคะเงินตัวนี้เนี่ยลูกจ้างไม่ได้จ่ายนะคะ เป็นเงินที่เราเอา เงินสมทบในส่วนของรัฐจ่ายนะคะลูกจ้างนายจ้างไม่ได้จ่ายเงินตัวนี้เพราะว่า เงินตัวนี้ มันแต่ถ้าในเรื่องของบัญชีในเรื่องของการนำส่งเงินสมทบมันอยู่ในหมวดเดียวกันคือชราภาพและสงเคราะห์บุตรแต่เราเอาเงิน ชราภาพไปรวมห่อกันเต็มเลยเราไม่มาแบ่งตรงนี้เลยเราให้เป็นเงินออมของผู้ประกันตนล้วนๆเพราะฉะนั้นรัฐบาลจะเอาเงินของตัวเองจ่ายในเรื่องของสงเคราะห์บุตรค่ะก็ก็อันนี้ก็พูดได้นะคะในฐานะที่ ใครที่เป็นสมาชิกบอกได้เลยว่าได้เงินฟรีจากรัฐบาลโดยไม่ได้จ่ายเบี้ยเลยในเรื่องของสงเคราะห์บุตร คนที่เป็นสมาชิกพูดได้เต็มปากเลยนะคะค่ะ
อันนี้ก็คือสิทธิประโยชน์ที่ห้านะครับ
ที่ห้าค่ะสิทธิประโยชน์ตัวต่อไปก็คือตัวที่หกก็คือตัวชราภาพนี่แหละชราภาพก็คือเงินที่เราให้ กับผู้ประกันตนให้ผู้ประกันออมไว้ก่อนออมไว้จนกระทั่งเกษียณทีนี้อายุเกษียณของเราเราอายุเกษียณเราให้เร็วเนาะตั้งแต่ห้าสิบห้าปีเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสมาชิกกับเราจนอายุห้าสิบห้าแล้วจำเป็นต้องออกจาก การเป็นผู้ประกันตนก็จะได้ใช้สิทธิ์ในเรื่องของชราภาพนะคะเรามีบำเหน็จบำนาญบำเหน็จคือคนที่จ่ายเบี้ยมาแล้วไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนเราจะได้เงินที่ออมทั้งหมดในส่วนของนายจ้างลูกจ้างที่ว่าออมฝ่ายละสามนะคะออมไปจนกระทั่งถึงเดือนสุดท้ายทีนี้ประกันสังคมเวลาคิดจ่ายคืนเราจะคิดเป็นปีๆค่ะเพราะเรามีอัตราดอกเบี้ยให้มันเราจะทำเหมือนแบงค์นะคะปีนึงเราจะให้ดอกเบี้ยปีนึงเราให้ดอกเบี้ยนะคะจนและเป็นพอสมัยหลังๆตั้งแต่ปีห้าสองเนี่ยเราเอาเงินต้นทบดอกเบี้ยนะคะ แล้วค่อยคูณอัตรา อัตราเบี้ยนะคะที่เราให้เป็นเงินดอกเบี้ยทำให้ทำให้ก้อนเงินสูงขึ้นเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นสมาชิกยาวนาน นะคะถ้าเป็นสมาชิกยาวนานก็จะมีเงินออมเยอะถูกไหมคะและจะจ่ายให้คราวเดียวกันเลยก็คือ หนึ่งก้อนพอออกจากงานมาแล้วมีเงื่อนไขอย่างอยู่แค่สามเงื่อนคืออายุห้าสิบห้าไปแล้วนะคะห้าสิบห้าปีบริบูรณ์จ่ายเงินสมทบไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแล้วก็สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนเพราะฉะนั้นก็จะต้องบอกว่าถ้าใครก็ตามครบครบเงื่อนไขไม่ครบเงื่อนไขเช่นจ่ายเบี้ยไม่ถึงนะคะแล้วก็ ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ก็ต้องรอนะคะต้องให้ครบสามเงื่อนไขก่อนนะคะนี่คือบำเหน็จจ่ายก้อนเดียวจบทีนี้เป็นบำนาญบำนาญก็คล้ายๆกับราชการก็คือเราจะจ่ายให้ไปตลอดชีวิตนะคะตรงนี้เรามีเงื่อนไขว่าต้องจ่ายเบี้ยมาแล้วตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบเดือนขึ้นไป นะคะสองสิ้นสุดการผู้ประกันตนนะคะ เป็นสองอย่างนะคะสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย บำนาญจะต่างจากบำเหน็จก็คือเบี้ยนะคะแล้วยังจะต้องมีชีวิตขณะที่ออกมาจากการเป็นผู้ประกันตนถ้าเมื่อไหร่ก็ตามใครที่จ่ายเงินบำนาญโทษค่ะเงินชราภาพเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแต่ยังไม่ได้ใช้สิทธิบำนาญมาเสียชีวิตก่อน เออจะได้อะไรได้เป็นบำเหน็จนะคะคือเราไม่เก็บเงินไว้เราจะให้ทายาทเลยนะคะก็ก็จะก็ลักษณะมันคือบำเหน็จหรือบำนาญอ๋ออีกอันหนึ่งที่ที่ลืมบอกไปกรณีบำเหน็จเราบอกต้องอายุห้าสิบห้าใช่ไหมคะถ้าผู้ประกันตนไม่ได้อายุห้าสิบห้าแต่เสียชีวิตระหว่างระหว่างที่เป็นผู้ประกันตนหรือกลายเป็นผู้ทุพพลภาพเราจะไม่รอให้ที่อายุห้าสิบห้าเราจะจ่ายเงินกรณีชราภาพเป็นบำเหน็จให้ไปเลยนะคะคือคือเราตรงนี้เราคิดค่อนข้างละเอียดว่าถ้าอย่างนี้นะถ้าอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เป็นผู้ทุพพลภาพหรือเมื่อไหร่ที่เสียชีวิตแล้วไม่ต้องรอห้าสิบห้ามาใช้สิทธิ์บำเหน็จนะคะทายาทก็มายื่นเรื่องได้เลยค่ะ
อันนี้ก็คือสิทธิประโยชน์ที่หกถูกไหมครับงั้นสิทธิประโยชน์สุดท้ายครับ
ที่หก ตัวสุดท้ายคือว่างงานนะคะว่างงาน ประกันสังคมก็จะขึ้นหน้าหนึ่งในช่วง สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาเยอะตลอดนะคะ ก็คือว่างงานเราบอกว่า ผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบมาแล้วหกในสิบห้าเดือนจะมีสิทธิ์กรณีว่างงานกรณีว่างงานมันมีสามสิทธิประโยชน์ที่ให้หนึ่งก็คือถ้าถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิดนะคะถูกเลิกจ้างเราบอกว่าเราจะให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าจ้างไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน นะคะอันที่สองถ้าลาออกเองหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างเราจะให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าจ้างไม่เกินเก้าสิบวันอันที่สามถ้าเกิดเหตุสุดวิสัย คำว่าเหตุสุดวิสัยนี่มันจะถ้าเห็นง่ายๆก็คือพวก ภัยพิบัติที่เกิดจากธรรมชาติ วาตภัยอุทกภัย นะคะอัคคีภัย อย่างภัยสมัยก่อนอะไรนะคะที่มันดังมากก็คือน้ำท่วมใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยหรือพายุนะแต่ตอนนั้นน่ะเรายังไม่มีตัวนี้นะคะเรามาทำตอนที่มีน้ำท่วมเรารู้แล้วว่าเอ้ย ภัยพิบัติมันมีเพราะฉะนั้นเหตุสุดวิสัยก็เลยมีคำนิยามตัวนี้เกิดขึ้นและ พอมามีโควิด เกิดขึ้นประกันสังคม ขยายคำนิยามค่ะรวมถึง โรคภัยพิบัติที่เกิดจากโรคระบาด ใส่เข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นโควิดก็หนึ่งในเหตุสุดวิสัย นะคะเพราะฉะนั้นมีสามสิทธิ์ที่ประกันสังคมให้ในเรื่องของกรณีว่างงานค่ะ
อ่าถ้างั้นผมสรุปว่าเจ็ดสิทธิประโยชน์เนี่ยครับพี่ก้อย
ค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของเจ็บป่วยถูกไหมครับอันที่สองก็คือคลอดบุตร
ค่ะ ค่ะ
อันที่สามก็คือสิทธิประโยชน์ในเรื่องของทุพพลภาพอันที่สี่ก็คือตายเสียชีวิตถูกไหมครับอันที่ห้าก็คือสงเคราะห์บุตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่หกก็คือในเรื่องของชราภาพและอันที่เจ็ดว่างงาน
ค่ะ ใช่
เจ็ดสิทธิประโยชน์เนี่ยครับมันก็จะเป็นสิทธิประโยชน์สำหรับ สถานประกอบการถูกไหมครับก็คือเอกชนเนี่ยที่มีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปอ่าเพราะฉะนั้นข้าราชการจะไม่รวมอยู่ในนี้ถูกไหมครับอ่าแต่อันเนี้ยครับก็คือจะเป็นถ้าเราจะพูดภาษาของประกันสังคมก็คืออันนี้คือมาตรา
หนึ่งคน ไม่ไม่อยู่ในนี้ค่ะ
สามสิบสามถูกไหมครับ
สามสิบสาม
ลาออกจากงานแล้วยังอยากคงสิทธิประโยชน์ของกองทุนประกันสังคมต้องทำอย่างไร ติดตามได้จาก ThaiPFA Talk ใน อี พี ถัดไปครับ